พ่ออยู่บนนั้นเปล่า ว้าว
เฮอร์แมนเดี๋ยวก่อน นายเข้าไปไม่ได้นะ
มันเป็นทางเดียวที่ฉันจะได้เจอพ่อฉันอีก
เฮ้ย เดี๋ยวเฮอร์แมน นายไม่รู้ว่าพ่ออยู่บนนั้นหรือเปล่าอ่ะแล้วถ้านายถูกจับไปอีกคนล่ะ
นายจะสนทำไมอ่ะ
ฉันเพื่อนนายนะ
งั้นปล่อยฉันเซ่
เฮ้ย ฮะ ไม่ถ้านายไปอ่ะฉันไปด้วย
โอ้ยเขาคงจะฉันเจอพ่อนะ เราคงขึ้นยานถูกลำนะเนี่ย
นั่นคือคำถามที่น่าคิดเลยนะก่อนที่เราจะถูกดึงขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ
เอ้ย